กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวราศีมีนขอต้อนรับสู่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดวงชะตาของชาวราศีมีนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ไปในทิศทางใดกันบ้างนะคะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มีนาจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน หรือท่านที่ผูกดวงลัคนาแล้ว ลัคนาของคุณอยู่ในลัคนามีนก็สามารถที่จะรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ได้นะคะ ชาวราศีมีนนะคะ มีดาวดวงใหญ่ๆนะคะ ที่จะ ส่งผลและให้คุณต่อชาวราศีมีนนะคะ หมอดาวจะคัดมาเฉพาะดาวเด่นๆนะ คือ ดวงแรกคือดาว พฤหัสนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ จะมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านการประสบความสำเร็จ นะ การก่อร่างสร้างตัวนะคะ มรดกนะ การได้ตบได้แต่งงาน การได้เจอคู่ครอง ความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะ ชาวราศีมีนนะคะ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะ ดาวเสาร์ย้าย สิบเก้า พฤษภาเวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนะคะ ดาวเสาร์ย้าย เข้าเรือนลาภะ เออ จะส่งผลให้ชาวราศีมีนมีเกณฑ์โชคลาภใหญ่ เออ นะคะ มีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ มีความเจริญก้าวหน้า ชาวราศีมีนนะ ดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่ทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้า ตั้งแต่ปี หกแปด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะ ชาวราศีมีนนะคะ ไปอีกปีครึ่งเลยนะ นะคะ จะส่งผลให้คุณมีความเจริญก้าวหน้า รุ่งโรจน์รุ่งเรือง ครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของคุณเช่นกันนะคะ ชาวราศีมีน ใครนะคะ ที่จะต้องการปรึกษาดูดวงชะตาแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล สแกน คิว อาร์ Code แอด ไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ อันนั้นจะเป็นดวงของใครของมันนะ ชาวราศีมีนนะคะ อันนี้เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ บริษัทห้างร้านใดที่ต้องการติดต่อให้หมอดาวไปออกงานอีเวนต์ งานดูดวงนะคะ เฉลิมฉลองปาร์ตี้สังสรรค์ต่างๆนะ ก็สามารถที่จะ จองคิวมาได้ตามรายละเอียด ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามนะ กด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดขยายความโดยใช้ไพ่ยิปซีกันด้วยนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นอกจากดวงดาวแล้ว ไพ่ยิปซีจะเป็นอย่างไรนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่ขลังออราเคิล บารมีองค์พ่อพิฆเนศ บารมีองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตา ให้กับชาวราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวราศีมีนด้วยเถอะค่ะ สาธุ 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 เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ขลังออราเคิลกันก่อนนะคะ ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไร ชาวราศีมีน การงานการเงินความรัก โชคลาภผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ขอพลังงานไพ่ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตัวตนของชาวราศีมีนไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่อะไร โอ้โห เห็นไหม ชาวราศีมีน องค์ท้าวเวสสุวรรณมาเลยนะคะ ความสำเร็จ อำนาจวาสนาบารมีการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่นะคะ ความสำเร็จรอบด้าน ศัตรูแพ้ภัยนะ ศัตรูแพ้ภัย ศัตรูแพ้พ่ายนะคะองค์ท้าวเวสสุวรรณช่วยขจัดปัดเป่านะคะ ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะ เปิดศักราชใหม่มาอย่าลืมไปไหว้ขอพรองค์ท่านนะ เพราะว่าขึ้นที่ตัวคุณเลยนะคะ หรือชาวราศีมีนหลายๆคนที่ดูคลิปนี้ นับถือองค์ปู่เวสสุวรรณ องค์พ่อเวสสุวรรณนะคะ หรือใครหลายๆคนนะ มีกากบาทกลางฝ่ามือนะ นะคะชาวราศีมีนหลายๆคนมีกากบาทกลางฝ่ามือนะ เป็นเทวดาเป็นนางฟ้ามาเกิดนั่นเองนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยขึ้นที่ตัวตนคุณเลยนะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อำนาจวาสนาบารมี ความเจริญก้าวหน้าสูงสุดนะ ชาวราศีมีนนะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่รอคุณอยู่นะ ในตำแหน่งบริวาร ลูกเต้าสามีภรรยานะคะ ลูกน้องลูกจ้าง คนที่แวดล้อมตัวตนคุณนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนๆของคุณเองนะ คุณพ่อคุณแม่ด้วยก็ได้ ชาวราศีมีนดูสิ คุณได้ไพ่ Hermit นะ นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น บริวารคุ้มครองคุณน่ะ อาจจะเป็นวงศาคณาญาติคุณก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น บรรพบุรุษคุณเนี่ยนะคะ คุ้มครองคุ้มภัยคุณนะคะ รวมถึงตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะคะ บางคนก็นับถือองค์พ่อแก่แม่แก่ได้ นะ หรือว่าบางคนครอบครูบาอาจารย์มา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุ้มภัย นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นบริวารดูสิ นะคะ มีบริวารคุ้มครองนะคะ คุณสามารถที่จะมีโชคมีลาภจากบริวารให้โชคให้ลาภคุณได้ด้วยนะคะ ชาว ราศีมีน โอ้ มีคนปกป้องคุ้มครองคุ้มภัยนะคะ มีแต่ความเจริญก้าวหน้านะ ชาวราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ Hermit ก็มา เป็นคนที่เก่งจริงด้วยอะไรจริงด้วย เก่งรู้ลึกรู้จริงรู้ถึงแก่น ไพ่ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่คุณคิดอยู่ หรือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ โอ้โห ชาวราศีมีนนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ความ balance ทุกสิ่งทุกอย่างได้สมดุลไปหมดนะคะ ความประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความรุ่งโรจน์ นะคะ ไพ่ใบนี้คือ Life Balance นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะบริหารจัดการอะไรได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ หรือตัวตนของคุณอาจจะคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆด้วยก็ได้นะคะ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง เดช อำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้าอวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชาวราศีมีนนะคะ คุณอาจจะเครียดนะ ในเรื่องของงานก็ได้นะคะ อาจจะมีความคิดมากนะ หรือในปีก่อนๆที่ผ่านมาคุณเป็นทุกข์ นะคะ คุณเป็นทุกข์กันในเรื่องของงาน งานอาจจะแบบเหนื่อยมากเครียดมากนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีงานเยอะได้ด้วยนะคะ ชาวราศีมีนมีงานเยอะ มีงานให้แก้ไข อืม มีงานให้เครียด มีงานให้ทำเยอะแยะมากมายนะคะ ราศีมีนนะ ไม่ต้องเครียดไปนะคะ การงานคุณประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ตัวตนขึ้นเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งสีความ มีชื่อเสียง เสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง โอ้คุณมีโชคจากการเสี่ยง ชาวราศีมีนในปีนี้นะ คุณจะได้โชคได้ลาภอย่างเนืองๆเลยนะ มีโชคมีลาภจากองค์ท้าวเวสสุวรรณให้โชค องค์พ่อปู่ องค์พ่อแก่ให้โชค มีโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ มีโชคจากการเสี่ยงจริงๆเลยนะ ชาวราศีมีนนะคะ มีโชคมีลาภอยู่เนืองๆเลยทีเดียว มีโชคตลอดนะ หมั่นทำบุญทำกุศลด้วยนะคะ ชาวมีน คุณจะยิ่งมีโชคมีลาภเข้าไปใหญ่ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวราศีมีน ในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่คุณสะสมมาทรัพย์สมบัติ เน่ ชาวราศีมีนจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ จะมีความรักเกิดขึ้นในใจ จะมีพบเจอคนที่ถูกใจนะคะ หรือว่าคุณหวังไว้ว่าตลอดว่าจะต้องมีใครสักคนเข้ามาที่เป็นคนที่ถูกใจ เป็นคนที่รักคุณอย่างแท้จริง อ่า คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานก็ได้ ข่าวดีที่รอคอยนะคะ คุณจะพบเจอคนที่รักคุณอย่างจริงใจนะคะ มีความรักผลิบานเกิดขึ้นในจิตใจอีกครั้งนะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมีวิริยะอุตสาหะ ชาวราศีมีนหลายๆคนเป็นคนที่นับถือองค์พระแม่กวนอิมนะ หรือว่าตัวตนของคุณเนี่ยแบบเลิกทานเนื้อมานานมากแล้วนะคะ ชาวราศีมีนนะ มีทั้งความกตัญญูรู้คุณนะคะ เป็นคนที่มีดวงแคล้วคลาดปลอดภัย รวมถึงมีความกตัญญูรู้คุณ แล้วก็เป็นคนที่ทำสิ่งนี้มาโดยตลอด ไปตกในตำแหน่งความเพียรเห็นไหม เป็นคนที่ทำสิ่งนี้มาโดยตลอดเลย ไม่มีคราไหนที่คุณแบบว่าจะนิ่งนอนใจหรือว่าเฉยชาหรือว่าไม่ทำ ไม่มีเลยสักครั้งนะคะ ชาวราศีมีน ไพ่ใบนี้คือไพ่ความกตัญญูรู้คุณ เป็นเนื้อนาบุญของคุณโดยแท้นะคะ สิ่งที่คุณสะสมมาบุญกุศลที่คุณสร้าง จะส่งผลต่อคุณชาวราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งมนตรี ผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนชาวมีน ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนของคุณเนี่ย เขาจะช่วยเป็นพักๆนะ ช่วยเป็นครั้งคราว เออ นะคะ ช่วยก็ช่วยแบบเรื่องใหญ่ๆเลยนะคะ มรสุมนี่คือแบบว่าวูบเลยทีเดียวนะ ช่วยก็ช่วยแบบว่าใหญ่ๆนะ ไม่ช่วยแบบเล็กๆนะคะ งานเล็กๆ งานน้อยๆนะ เขามองว่า เอ้ย คุณจัดการได้ คุณสามารถเคลียร์ได้นะคะ เขาจะช่วยเหลือคุณแต่เฉพาะงานใหญ่ๆ ถาโถมเข้ามาทีเดียวเลย บูบเลยนะคะ ชาวราศีมีนนะ ไพ่ใบนี้หมายถึงกระแสเงินสดได้ด้วยนะคะ คุณจะมีกระแสเงินสดที่เข้ามาแบบโฉบเข้ามาอย่างมหาศาล นะคะอย่างมหาศาลที่คุณไม่คาดคิดเหมือนกัน คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ ให้โชคนะ มีเงินเข้ามาแบบสะพัดแบบว่า เงินก้อนใหญ่นะ ในตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่งกาลกินีนะคะ คนคอยอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาต ขัดแข้งขัดขา โอ้โห รวย ชาวราศีมีน นะคะ มิตร นะ กลายเป็นมิตรไปแล้ว ศัตรูกลายเป็นมิตรนะ แล้วก็พวกนี้เนี่ยจะนำพาความร่ำรวยมาสู่คุณได้ด้วย นะคะ ไปตกในตำแหน่งกาลกินีเนี่ยนะคะ คนที่คุณเคยคิดว่ามันอิจฉาริษยาคุณเนี่ย มันอาจจะเป็นคนที่นะทำให้คุณรวยก็ได้ เออ ศัตรูพารวยก็ได้ ศัตรูกลายเป็นมิตรนะ แล้วก็พาคุณมาร่ำรวยเนี่ย คุณจะร่ำรวยโชคดีนะคะ จากผู้คนเหล่านั้นนะ จากคนที่เคยเป็นปฏิปักษ์กับคุณนะคะ หรือกลายเป็นว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ในเรื่องของความโชคไม่ดีของคุณเนี่ยมันจะหมดไป มันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีแต่ความมั่งคั่ง มีแต่ความร่ำรวยถาโถมเข้ามาสู่คุณ คุณมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงนะ ชาวราศีมีนนะคะ จะทำให้คุณร่ำรวยองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ คุณมีไพ่ใหญ่ๆเกิดขึ้นในพื้นดวงมากมายเลยนะคะ ถือว่าสอดคล้องกับดวงดาวเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีมีน เดี๋ยวเราจะมาดูในไพ่ยิปซีค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้ลาภใหญ่ด้วยนะ ชาวมีนนะ มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ครองคนรัก คนที่ใช่ คนที่ชอบ โอ้โห ดูสิ คิงเหรียญเลย ชาวราศีมีนนะคะ ความร่ำรวยที่ยิ่งใหญ่นะ เงินทองมหาศาลเลยนะ คิงเหรียญนี่ก็คือตั้งแต่ ระดับแบบหนึ่งล้าน นะคะ ไปจนถึงพันล้านหมื่นล้านได้เลยทีเดียวนะ ชาวมีนนะ ราศีมีนนะคะ คิงเหรียญขึ้นด้วยตัวตนคุณเลยนะคะ สี่ไม้เท้า มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น Six Pentacle ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ นะ The Justice นะคะ เจ็ดดาบ ห้าไม้เท้า สี่ดาบนะคะ สี่ถ้วย ไพ่ใบสุดท้าย Ace of Cups นะคะ ชาวราศีมีนนะ เงินเนี่ยมหาศาลเลยนะคะ รวยนะคะ ความร่ำรวยมั่งคั่งเนี่ยขึ้นที่ตัวตนคุณเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาดูว่าชาวราศีมีนในสายงานไหนนะคะ ชาวราศีมีนในสายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนการธนาคาร อสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินต่างๆนะคะ หรือว่างานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศ นะ งานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอ่อ หมอแพทย์พยาบาลนะคะ งานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้นะคะ เอ่อ งานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ เราพูดไปแล้วเนาะ โรงงานต่างๆนะคะ โรงงานอุตสาหกรรม เอ่อ อะไรที่เกี่ยวข้องกับของมีคมนะ หมอแพทย์พยาบาลนะคะ เหล็ก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมดเลย รวมถึงคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารของกินของใช้ของสวยงาม มีความเจริญก้าวหน้าดีนะคะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง ได้อะไรแบบไม่คาดฝันได้นะคะ ชาวราศีมีนนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะทำนิติกรรมสัญญาอะไรบางอย่างได้นะ จดทะเบียนนิติกรรมสัญญา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การเซ็นสัญญาโปรเจกต์งาน การเซ็นสัญญาทะเบียนสมรส การเซ็นสัญญาค้าขายที่ดิน อืม เซ็นขายได้ เซ็นซื้อได้หมด อะไรที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ คนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับราชการก็มีความประสบความสำเร็จโดดเด่นได้อะไรแบบไม่คาดฝัน เช่นเดียวกัน มาดูในเรื่องของการเงินไม่ต้องพูดถึงนะคะ คุณมีเกณฑ์รับทรัพย์ รับมรดก เงินก้อนใหญ่ บ้านที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ บางคนใครจะซื้อก็ได้ซื้อ ใครจะขายก็ได้ขายนะคะ มีเกณฑ์รับทรัพย์เงินก้อนใหญ่ไม่คาดฝัน ในเรื่องของความรัก ชาวราศีมีน มีเกณฑ์พบเจอความรัก ความมั่นคงนะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนถูกใจ ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มามาไปไปมามาหายหายนะคะ หรือว่าแรกๆอาจจะดูยังไม่ลงตัว ยังอาจจะดูว่าไม่ใช่นะคะ แต่ก็จะกลับมานะ เจอคนที่ support ช่วยเหลือสนับสนุน เจอคนสายเปย์นะคะ เจอคนร่ำรวยนะคะ เจอเศรษฐี อืม เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ ชาวราศีมีนนะคะ มีเกณฑ์จดทะเบียนสมรสได้ด้วย มีเกณฑ์แต่งงานได้ด้วยในปีนี้นะคะ ชาวราศีมีนคนที่มีแฟนมีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะมีเรื่องระหองระแหงเรื่องความไม่เข้าใจอะไรกันเกิดขึ้นมากมายนะคะ เอ่อ มีเรื่องห่างเหินกัน มีความไม่เข้าใจ มี เอ่อ เรื่องปิดบัง หรือว่ามีเรื่องสงสัยกัน แต่ก็สามารถที่จะเคลียร์กันได้ ทำความเข้าใจอะไรกันได้ รวมถึงมีเกณฑ์แต่งงานได้ด้วย แล้วก็มีบุตรมีอะไรได้ด้วยนะ ชาวมีนนะคะ มีเกณฑ์มีบุตรได้ ชาวราศีมีนสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยช่องท้องลำไส้นะคะ ช่องท้องลำไส้ระบบ เอ่อ ไหลเวียนของเลือด น้ำในร่างกาย ฮอร์โมน นะ รวมถึงความเครียด โรคเสื่อมอะไรต่างๆได้ด้วยนะคะ ข้อเข่าขากระดูกหลัง เออ นะคะ ได้หมดเลยนะ ชาวราศีมีนต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ระวังในเรื่องของคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมด้วยนะคะ แต่ในปีนี้โดยรวมแล้วคุณมีความมั่งคั่งร่ำรวยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีเกณฑ์ได้ลาภใหญ่ได้บ้าน ได้สิ่งที่คุณต้องการ ได้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ก็ขอให้คุณมีแต่ความสุขแบบนี้ มีแต่ความมั่งคั่ง มีแต่ความร่ำรวยแบบนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปรายเดือนนะคะ สำหรับวันนี้หมอดาวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ